มา
ไว้ดูไว้ดูไว้
เอานี่เน็ตห้องเข้า มันก็ไม่ยิง อืมยิงไม่โดน โอ้ยเฮียหายแล้ว
โอ้ทีมมันเอา
กลางเขาไปแล้วหนึ่ง
ทูบยืนกลางเลย
ดันออก กลางเราก็บุกได้นะ กลางเราก็บุกได้นะ ไปกลางบุกได้ กลางบุกได้
อ่า
อ้าวโดนจริง
อะไรอะหู
ถังอะไรครับ เดี๋ยวแป๊บ ผมให้ลัง
กลางมาสองกลางมาล่างมาสามแล้วล่างมาสามล่างมาสาม
ขอโทษครับ
กลางมาสามนะครับกลางมาสาม ดันดันผสมด้วยนะครับผสมดันผสมด้วย กลางมาสามครับกลางมาสามมาสี่มาห้า
ฮะ อ๋อ ยังไม่รู้เขาตัดไว้ให้หรือเปล่า
กลางมาหนึ่งครับกลางมาหนึ่ง กลางเก็บกลางให้หมด โอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ บุกบุกเราบุกเขาว่างแล้วเขาว่างแล้ว เขาอยู่ริมขวา ถือยาเติมยาถือยาเติมยาด้วย ดันครับดันผสมดันผสม เดี๋ยวจะเปิดกลางนะครับเดี๋ยวจะเปิดกลาง
เอาได้ไหมครับ ข้างล่างค่าเข้าข้างล่างได้เลยครับเพราะไม่มีอ่ะ จุดฐานเขาไม่มีคนเลยครับ เข้าไปได้ไหม
บุกกลางครับบุกกลาง บุกกลางอย่างเดียว กลางดันไว้กลางกันเราดันไว้กันเราดันไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
ดันเข้าไปบล็อกเข้าไป
กลางเราดันไว้กลางเราดันไว้ เข้าไปหมด กันไว้กันไว้กันไว้
ใครใครบุกใครบุกเข้ามาเลยบุกเลย
พอใส่พอใส่ไป
ดันผสมดัน
พอใส่ไปพอใส่ไปพอใส่ไป
คิวได้คิวไป
ผสม
พอใส่ไปเร็ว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 
แตกชิบหายเลยเกิด
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
ไม่ทัน เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
แม่งเกิดไม่ทันแป๊บเดียวเอง
ตายกันเยอะตายกันเยอะเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทัน